สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ omg Super samkok นะครับอยู่กับ เชิงว่าคลิปสุดท้ายก็อาจมีกลับมาเล่นเกมนี้นะครับทุกคนผมก็จะไปลองเล่นเกมบันทึกลับสามก๊กดูนะ ผมก็จะมาแจกรหัสนี้ให้เพื่อนๆทุกคนไม่ไม่ทุกคนหรอกมันได้คนเดียว อ่ะก็จะแจกรหัสที่ผมเล่นอยู่ประจำนะครับทุกคน กติกาก็มีว่า เขาเรียกหวยหรือรัชบาลกินแบ่งก็นี่แหละ หวยเอาเลขสองตัวทุกคน ใครที่ใกล้เคียงสุด หรือว่าถูกตรงๆผมก็จะให้คนนั้นแหละแล้วก็คอมเมนต์ชื่อเฟซด้วยแล้วผมทักไปให้เอง รหัสนี้พวกอีเมลครับสามารถเปลี่ยนรหัสได้ โอเคปะ เออนั่นแหละอ่ะมาดูรหัสหน่อยทุกคน ก็มี บุญเองบวกหก จูยี่บวกสามนะจูยี่ผมไม่ใช่ปันแล้วก็ ศูนย์เซ็กบวกห้า นี่แล้วก็อ่ะก็มีประมาณนี้แหละทุกคนผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว ก็จะไปลองทำบันทึกลับสามก๊กดูไง ก็คือตอนนี้เนี่ยปิง <coughs> อ่ะเพื่อนๆก็สามารถมาลุ้นเสี่ยงดวงได้นะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อเฟซด้วยนะแล้วผมก็เดี๋ยวผมทักไปไม่ได้ไม่ใช่หรอก โอเคครับผม ใครที่เป็นชูโชคดีก็ดีใจด้วยนะครับแล้วผมมาทำคลิปประกาศอีกทีนะ โอเคครับ ไม่ต้องทำคลิปประกาศหรอกแล้วผมทักไปหาคนนั้น เดี๋ยวเขาให้แคปขึ้นให้เขาแคปรูปมาโอเคอะทุกคนผมไปละ บ๊ายบายครับผม